สวัสดีค่ะ หนูชื่อพิงค่ะ พิงอายุ 28 ปี อายุ 28 ปีนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วใช่ไหมคะ พิงมีเรื่องเล่า ซึ่งเป็นเรื่องราวของพิงเอง และเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วค่ะ ตอนนั้นพิงแต่งงานและอยู่กินกันกับสามีของพิง สามีของพิงเขาอายุ 24 ปี เขาอายุน้อยกว่าพิงค่ะ เราเจอกันตอนที่พิงไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่สกลนคร พิงเป็นคนโคราชค่ะ ตอนนั้นพิงเองทำงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมที่โคราช พิงมีเพื่อนสนิทอยู่2คน ชื่อแนนกับเอ แนนเขาเป็นคนสกลนคร พอดีที่บ้านของแนนได้จัดงานบวชของน้องชายแนนค่ะ พวกเราไปกัน4คน มีพิง เอ แนน และแฟนของแนนค่ะ บรรดาเพื่อนๆทั้ง3คน ก็มีแนนนี่แหละค่ะ ที่แต่งงานก่อนเพื่อน เพราะแนนเป็นคนสวยค่ะทุกคน เธอเป็นคนที่ขาวมากๆ หุ่นดีสุดๆ เธอมีแบบที่ผู้หญิงมีกัน บางทีพิงเองก็แอบอิจฉาแนนเขาเหมือนกันนะคะ วันนั้นเราเอารถไป ซึ่งเป็นแฟนแนนค่ะ ที่เป็นคนขับ แนนนั่งหน้ากับแฟน ส่วนพิงกับเอ นั่งอยู่ทางด้านหลังคนขับ ตอนนั้นพิงลางานได้ประมาณ5วัน เราขับรถออกจากโคราช โดยที่ไม่ได้แวะที่ไหนเลย นอกจากปั๊มน้ำมัน กับแวะกินข้าว ใช้ระยะเวลาเดินทางก็เกือบๆประมาณ5ชั่วโมงค่ะ เพราะแฟนของแนนเขาเป็นคนขับรถไม่ค่อยเร็ว แต่ก็ดีนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อน เราออกจากโคราชก็ตอนประมาณ6โมงเช้า กว่าจะไปถึงก็เที่ยงกว่าๆ ปกติแล้ว พิงก็ไม่ค่อยนั่งรถเป็นเวลานานสักเท่าไหร่ พอไปถึงบ้านของแนน ก็ทำพิงเหน็บกินเลยค่ะ 4 วันกับการอยู่ที่บ้านของแนน พิงช่วยงานบ้านของแนนแทบทุกอย่าง ไปตลาดกับแนน จัดดอกไม้ ทำทุกอย่างจริงๆค่ะ ที่พิงช่วยได้ ครอบครัวของแนน คุณพ่อคุณแม่ท่านน่ารักมากๆเลยค่ะ รวมทั้งน้องชายของแนนด้วย ในงานบวชครั้งนั้น ทำให้พิงได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นเพื่อนของน้องชายแนนค่ะ เขามาร่วมงานบวชของน้องชายแนน เขาชื่อเพชร เพชร เขาอายุ 24 ปี เป็นเพื่อนสนิทของน้องนนท์ น้องชายของแนน เพชร เขาเป็นคนหน้าตาดี ตัวสูงสูง ผิวเข้ม แต่ดูสะอาดมากๆค่ะ เขาแต่งตัวดูดีมาก ดูเป็นผู้ใหญ่เอามากๆค่ะ น้องนนท์บอกว่า เพชรเขาเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของที่บ้าน ที่บ้านของเขามีโรงงานผลิตน้ำดื่ม ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ เขาขับรถราคาหลายล้าน รถเก๋งคันใหญ่ ที่ได้ฟังมานี้ไม่ใช่แค่นี้นะคะ เขาเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ คบผู้หญิงทีละหลายๆคน ตั้งแต่เขาเรียนจบ เขาก็เข้ามาทำงานแทนพ่อของเขา นิสัยเอาแต่ใจนิดๆ เราเริ่มคบกันตั้งแต่วันนั้น เขาเที่ยวมาหาพิงที่โคราชอยู่เป็นประจำ เราคบกันอยู่ประมาณ6 เดือน เขาก็ขอพิงแต่งงาน พิงตอบตกลงอย่างไม่ลังเลใจเลย เพราะพิงรักเขามาก เขาดีกับพิงทุกอย่างค่ะ นิสัยเคยเอาแต่ใจของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มดูแลพิง ถึงแม้ว่าเราจะอยู่กันคนละที่ เขาก็เที่ยวมาหาพิงอยู่บ่อยๆ ก่อนที่จะมาเจอเขา พิงเองก็เคยคบกับผู้ชายมาอยู่ประมาณสัก 2-3 คน และผ่านเรื่องราวแบบนั้นมาด้วย แต่มันไม่เหมือนกับตอนที่พิงทำกับเพชรนะคะ เขาทำทุกอย่างให้พิง พิงมีความสุขมากๆค่ะ เวลาที่เพชรมาหาพิงที่ทำงาน เพชรเขาก็จะชอบชวนพิงทำเรื่องแบบนั้นอยู่บ่อยๆ ในแต่ละคืนแทบไม่ได้หยุดเลยล่ะค่ะ เขามาหาพิงที่โคราชอาทิตย์ละประมาณ 3-4 ครั้ง เขาบอกว่าเขาติดใจพิงมากๆ ติดใจจนไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ พิงเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้เขามีความสุข และเขาก็อยากอยู่กับพิงไปนานๆ เราแต่งงานกันมาได้9 เดือน เขาก็ขอเลิกพิงค่ะ พิงงงมากๆเลยค่ะทุกคน ที่ผ่านมาเรายังติดต่อกัน และไปมาหาสู่กันดีอยู่ เขาโทรหาพิงทุกวัน พิงนึกไม่ออกจริงๆค่ะ ว่าพิงพลาดตรงไหนที่เขาขอเลิกพิง จากนั้นพิงก็ได้รู้ความจริงว่าเขามีผู้หญิงคนอื่น ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็เป็นพนักงานที่โรงงานของเขา เขาคุยกันมาตลอด9 เดือนที่แต่งงานกับพิง พิงตัดสินใจเลิกกับเขา เราแต่งงานแต่เราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันหรอกนะคะทุกคน กะว่าจะไปจดตอนเดือนกุมภาพันธ์ แต่เราก็ต้องเลิกกันก่อน พอเลิกกับสามี พิงก็ย้ายเข้าไปทำงานที่กรุงเทพ พิงอยู่ตัวคนเดียวมาประมาณ5 เดือน หลังจากเลิกลากับแฟน ไม่คบ ไม่คุยกับผู้ชายคนไหนเลย พิงทำงานที่โรงงานอิเล็กทรอนิกส์แห่งหนึ่ง แถวแถวบางกะดีค่ะ พิงไม่เคยลืมวันนั้นเลย บางที เวลาพิงเห็นเพื่อนๆของพิง เขามีแฟน ไปไหนมาไหนด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน พิงก็แอบอิจฉาเขาอยู่เหมือนกันนะคะ บางทีก็เหงา แต่ตัวพิงเองต้องอยู่ให้ได้ค่ะ ยังโชคดีนะคะ ที่พิงไม่ได้ย้ายมาทำงานคนเดียว ยังมีเอกกับแนนย้ายมาเป็นเพื่อนค่ะ เมื่อก่อนพิงจะเช่าห้องอยู่กับเอ แต่พอพิงแต่งงาน พิงก็ย้ายออกมาอยู่คนเดียว และตอนนี้พิงก็ต้องเช่าห้องอยู่คนเดียวเหมือนเดิม เพราะเอเขามีแฟนและเช่าห้องอยู่ด้วยกันค่ะ วันหยุดเอกับแนนเขาก็จะไปเที่ยวกับแฟนของเขา พิงอยู่ห้องคนเดียวก็ดูหนังฟังเพลง ทำความสะอาดห้อง จนไม่รู้จะทำอะไรแล้วค่ะ จนมีอยู่วันหนึ่งที่แฟนเก่าของพิงเขาติดต่อกลับมา พิงตกใจมากค่ะ พิงไม่นึกว่าเขาจะโทรมาหาพิง ตลอดระยะเวลา5 เดือนที่เราไม่ได้คุยกันเลย เขาโทรมาขอโทษพิง และอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาบอกว่าเขาเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้ว เขาคิดถึงพิงมากๆค่ะ คิดถึงวันเก่าๆ ที่พิงทำให้เขามีความสุข พิงเจ็บมากค่ะทุกคน พิงปฏิเสธเขาไป ไม่นานเขาก็ให้แนนพามาหาพิง เราได้เจอกันครั้งแรก หลังจากเลิกลากันไป พิงไม่อยากจะเชื่อเขาค่ะ ว่าเขาจะกลับตัวได้ แต่เวลาพิงอยู่คนเดียว พิงก็อยากทำเรื่องแบบนั้น ซึ่งพิงเองไม่ได้ทำมันมานานแล้ว และพิงก็ขาดมันไม่ได้ด้วยค่ะ เพียงแต่บางครั้งมันจำเป็น แต่พิงก็ต้องเล่นเองคนเดียว ช่วยตัวเองมาโดยตลอด5 เดือนค่ะ มีความสุขไปอีกแบบนะคะ เขามาง้อพิง พยายามเข้าหาแม่พิง เอาใจคนในครอบครัวของพิงทุกอย่าง จนแม่ของพิงต้องโทรมาหาพิงค่ะ แม่อยากให้พิงกับเขากลับมาคบกันและให้อภัยกันค่ะ เขาทำดีกับพิง จนพิงเองเริ่มใจอ่อน และคืนนั้นเขาโทรมาหาพิง และชวนพิงออกไปกินข้าว เขาบอกค่ะว่าเขามีของจะให้พิง หลังจากที่กินข้าวเสร็จ เราก็นั่งรถออกไปจากร้าน ระหว่างทาง เขาแวะปั๊ม พิงก็รอเขาอยู่นานค่ะ พอเขาออกมาจากห้องน้ำ เขาก็บอกว่าเขาท้องเสียและปวดหัว คงเป็นเพราะว่าเขาดื่มเบียร์ค่ะทุกคน ถ้าเขาดื่ม เขาจะเป็นแบบนี้ตลอด และคืนนี้ เขาขอค้างที่ห้องพิง พิงเองก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ พิงตัดสินใจให้เขาค้างด้วย แต่เขาไม่ใช่ค้างแค่เฉยๆนะคะทุกคน เขาพยายามจะชวนพิงทำเรื่องแบบนั้น พิงปฏิเสธไปหลายครั้งเหมือนกันนะคะ แต่สุดท้าย พิงก็ต้องยอมเขาค่ะทุกคน เรื่องราวของพิงเองก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟัง ขอบคุณค่ะ